ในเดือนต่อมาครับผมก็ได้รับวงเงินชั่วคราวจำนวนเงินสวัสดีครับยินดีกันต้อนรับกันเช่นเคยกับ estlenrai ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงการปั๊มหรือการเพิ่มจำนวนวงเงินกับ SPayLater นะครับว่าจะมีขั้นตอนอย่างไรและเป็นแนวทางให้รับรู้รับชมกันนะครับก่อนที่เราจะไปปั๊มวงเงินชั่วคราวกันนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าการเพิ่มโอกาสในการปั๊มวงเงินชั่วคราวนั้นต้องเราต้องจ่ายบิลให้ทันเวลาหรือว่าจ่ายบิลสม่ำเสมอนั่นเองครับโอเคครับผมก็จะพาเริ่มที่วันที่สิบห้าสิงหานะครับเป็นเดือนที่หนึ่งนะครับเราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับแล้วเราจะจะทำการใช้จ่ายไปเรื่อยๆจนเกิดวงเงินขึ้นมานะครับเอาละครับเริ่มผ่อนของครั้งที่หนึ่งได้เลยนะครับเครดิตที่เราใช้ไปก็ถูกลดลงมาแล้วนะครับก็ผ่านไปแล้วสิบวันนะครับก็ยังไม่ปรากฏวี่แววของวงเงินชั่วคราวนะครับในโอกาสนี้ผมก็ขอชำระเงินคืนไปนะครับก็จะได้เครดิตคืนมาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นเดิมครับต่อจากนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อของเพิ่มเติมสองรายการนะครับและแล้วผมก็ทำสำเร็จครับในเดือนต่อมาครับผมก็ได้รับวงเงินชั่วคราวจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะครับเท่ากับว่าตอนนี้ผมมีเครดิตรวมทั้งสิ้น สามพันสองร้อยยี่สิบห้า บาทครับและนี่ก็คือตารางรายการทั้งหมดนะครับที่ทำให้ได้วงเงินชั่วคราวมานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข้อสังเกตดีๆอย่างนี้ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นหรือคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามไว้ที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ